ตอนนั้นสวย
อุ้ย มาไว้กลับมามาไว้กลับมา
มีตัวเดียว
ไปกลับมา
ไม่อยู่อยู่มันไม่มีติไม่มีติไม่มีติ มันโผล่มา
ใช่ใช่มันมาโผล่มาโผล่ผมไปแล้ว แต่ยาโซมีแต่ยาโซมี
สวย
ชิบหาย
หมดแล้วนะ
พี่เองรับเอง
buyback buyback พี่ buyback ไป
สวยพี่สวยสวย
มังกรมังกรได้มังกรได้เดี๋ยวบอลลอนได้บอลลอนได้
บอลลอนไหวเหรอไอ้พวกนี้มันจะ
ไหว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 กูมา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 
ไอ้ปันปันปันตีผลไม้ไอ้กองนั้นไปไอ้โอมดันเวฟไปก็ได้ไอ้ปันมาช่วยตีก็ได้
เพราะว่ามาไฟทะเลละไม่มีใครมีทะเลละ
การชนะไฟที่คุ้มค่ามากครับ คุณสตาร์
ไอ้ปัน buyback สามอ่ะโคตรคุ้มอ่ะ
เลียห่ำกูด้วย
ขนลุกไอ้ ขนลุก
เลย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 อะไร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 
ลูก หมูคอง ที เอฟ โดนล้วง แน่นอน
โอ้ย ทุ่งทุ่งทุ่งตำบักทุ่งไม่ใส่ปลาร้าพูดไปแล้วมันจะไม่รู้มึง พอบักแคนขโมยโคกวยแทนจะมาช่วยมึงแทน
ยิงเล่นยิงเล่นยิ่งหลอนมาเกมเหี้ยเนี่ย ยิงเล่นยิ่งเสียเส้น ไอ้นี่ขนาดไม่ได้เล่นเอิร์ฟมาก่อนนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเหมือนเซลล์สมองตายไอ้ ออมไปไปทำงานก็ รี refresh refresh สมองตัวเองก่อนนะไอ้เหี้ย
อ่า
เดี๋ยวไปตรวจคนไข้แล้วแม่งไม่พกสมองไปนี่ ตายหากันหมด
ไม่ไหวไม่ไหวเหี้ยแรงจัด
โอ้ปัก โอเค
อยากเอาเนี้ยโอเค เย้ยตาย
ไหนจริงจริงสวยอยู่จริงสวยอยู่ขอแค่จริงฆ่าได้สักตัวหนึ่งอะจบละ
Hello there.
โอเค เข้ามาก็โดนพระราชทานไปเลย
Lock and load Lock and load
เงี้ยว เงี้ยวก็หายเลยแบบ
ไป
อะไร อะไรอ๋อยอมแล้ว
ยอมแล้วเหี้ย
เอา ตายว่ะ
ลุมกูแล้วเล่นได้แค่นี้เหรอวะไอสัตว์ขยะชิบหาย
กาแฟหนึ่งแก้วแล้วพี่
ไอ้ เหี้ย
กาแฟหนึ่งเก้า
ไม่แก๊งเลนอื่นแม่งมาแต่กูลูอีดอก
ตายหนึ่ง
คือถ้ามันเป็นแบบแบบตาแบบแบบกูตาที่แล้วอ่ะคือมันมันมันเงียบแล้วฟาร์ม creep อย่างเดียวมันจบแล้วอ่ะไอ้เหี้ยนี่แม่งแบบเห็นกูปุ๊บแม่งกดปืนลำมีปืนเลือดอ่ะไม่มีปืนเลือดไม่กดปืนเลือดวิ่งใส่เลยไอ้ปันก็ตันไอ้ล็อกขากูก็ slow ไอ้ปัน slow แม่งก็ตาย
เย็ดแม่
กูให้ออมเลยออมโคตรเก่งอะมึงอะ
จริงอ่ะเก่ง
เอง
กูอะกูอะเฮ้ยกูอะกู
ตายหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูโดนไปห้าตัวเพื่อน
กูเล่นโคตร play safe อะเพื่อทีมจัดอะชนะเพราะกูทั้งนั้นเลย
กูโดนไปห้าตัวเฮ้ย
กูให้ได้คนเดียว
ไอ้เหี้ยห้าตัวเนี้ย กูโดนสามคนสองคนสามคนตลอดอะเฮ้ย ไอ้เหี้ย กูทำอย่างเยอะอะ
แล้ว เก่งแล้วแต่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงขั้นไง
ไอเคนไอเคนมึงได้ไว้ลายใหม่แล้วเมื่อกี้มึงได้ไว้ลายใหม่แล้ว
เฮ้ยมึงไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องพูดกูตัดอยู่กูตัดอยู่
<laughs> พี่มันร้องระงมอะไรของมันวะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูเล่นเกียรติยศแต่ทองเฮ้ย
กูก็แค่เก่งกว่ามึงอะ ก็ยอมรับหน่อยกูแค่เก่งกว่ามึงเว้ย
โอ้โห
มึงก็ควรรู้ตัวตั้งแต่เกมแรกที่กดด้วยกันแล้วปะ
ไอ้เหี้ยมากันไม่พักไม่ผ่อน
ไม่เป็นไรฝึกอีกเยอะ นะ
ขอบคุณนะไอ้เหี้ย ขอบคุณจริง
เออกูเข้าใจมึงเว้ยว่าเออกูเคยกากมาก่อนแหละตอนนี้กูเก่งกว่ามึงไง
อืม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 
ไม่เป็นไรเพื่อนเอ้ยกูเข้าใจความรู้สึกมึงเว้ย
อืม
ใจดีเลย
อืม
อืมพี่อะไรสัส
ถึงต่อย
ดิ
ไอ้เคส
จ๋า
ดอกรักแม่งโคตรดีเลยว่ะเพื่อน
ของดีเพื่อนกูแพ้กูขายกูขายสุดๆดีมาก
ดอกรักโคตรดีแล้ว บริษัทแอนิเมชันที่ได้ไปทำก็ทำออกมาโคตรดี
ก็โคตร ดี คือคนตามตามมังงะได้เลยอ่ะ มันสร้างมาเกมน่ารัก ใช่เข้ากับตัวละครมาก
มันเข้ากับตัวละครทุกตัวเลยนะในความรู้สึกพี่อะแต่ว่าเขาคัดคัดมาแบบคัดมาตรงปกสุดๆอะ
แล้วก็มีแล้วก็มีเม้นต์น้องๆชอบมาถามในเวลาแบบกูเจอกูไม่ได้ตามกลุ่มอนิเมะนะเว้ย มากไม่ ว่า เอ่อ
เอ โอ อี เดือดจังวะ
โอ้ชี คุณแบบโคตรเก่งเลยวะ โอ้
ที่ห้าแล้วอ่ะ damage คาเคนสองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยยี่สิบหก
ได้ปะพี่ว่ามันน่าจะได้อยู่นะเลือดน้อยอะแจ๊สวย
อุ้ยแต่บอลลอนนิดเดียวนั่นน่ะไม่มีไม่มีสมัยด้วยตัวไม่มีสมัย
เสียบอลลอนได้เสียบอลลอนได้โอ้ยอืม
ไม่ไหวไม่ได้ดิสโล
เอามาเอาไปก่อนตีบอลเสร็จตีบอลเสร็จ
เสียบอลลอนได้ เอา เอามันปล่อยมันปล่อยมันปล่อย reset ปล่อย
ตีไม่เสร็จมันตีไม่เสร็จมันตีไม่เสร็จ
reset ปล่อย reset เอามาที่ต่อมาที่ต่อ เอาแตก เอาตาย ตายหาหมด
ตีที่มัน เอาไงจะตีไหมแต่ถ้าตีเราไม่มีตัวตีเลยนะ